มึงมึงอยากเห็นมึงเคยเห็นเอเอเอดับเบิลยิง
โอเค สวัสดีครับ ผมดูผมเลยโอเคสเกมมิ่งอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
โอเค ก็อยู่กับต้นอ่า
มึงคุมไหมเนี่ย
อ้าวเสร็จยังอ่ะ
ต้น
อย่างเงี้ยมันขึ้นอย่างเงี้ย
เอ่อโอเค
โอ้ยได้มาเพชรแม่งได้สิบ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
แล้วทำไมกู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 
เออเดี๋ยวนะครับ
กูติดเอือ
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับผม
กูค้างกูแหลกโอ้ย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 
ซึ่งระบบการมองการเราเต็ม
อื้อหือ
เฮ้ยสมัครให้มั่งเดี๋ยว
อือหืออือหือสั่นโอ้ยไอ
เดี๋ยวสมัครให้เพื่อน เอิ่มท่านออกเข้าใหม่ก่อนก็ได้ไหม
อ๋อไอเซิร์ฟนี้เคยแล้ว
นี่ไงไลบู
อยู่ไหนวะ
นี่กูแสดงว่ากูต้องเข้าไอสถานใหม่อีกรอบใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
อะไร
H G
เซิร์ฟนะ ชื่อ เซิร์ฟเอส
H G
จี จัดไป
เข้าห้องสองครับท่าน
แล้วแล้วอันสองอ่ะ โอ๊กอันสองอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้อันสองก็เขียน H G แปดหก
เอส จี
โอเคกูมาแล้ว
แปดหกนะจ๊ะ
มึงอยู่ไหนครับ
dot อ่ะ
เกมอะไรครับ
มี
ฟัง
คุณมึง
ดอทอีก
ให้จบกันดิจุด L B S G
คุณมึงเล่นเกมนี้กัน
ฮะ
L L เข้าอันสองครับผม
L B B อยู่ไหนอ่ะ
ไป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 ไหนครับ
คุณมึงเล่นเกมอะไรสวอเกมครับ
B อ่ะ B อ่ะ L B
นี่ครับอ่าสวัสดีครับ
L B ไม่ใช่
คุณมึงเล่นเกมอะไรครับ
L D L B
คุณมึงจะเล่นเกมอะไรครับ
H G
คุณมึงครับ
เป็นนึงครับ
ไอ้เหี้ยครับ
G G อยู่นี่
dot net
เจ็ดเจ็ด เตอร์เดอะแฟก
N N N E T ว่ะ
วอล
เออ
กำลังมา
เสร็จเนาะ
แล้วก็กดตกลงเลย
โอ้เล่นสกายวอลกันเล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่า
เสร็จแล้วก็แอดไป เข้ามาเลยครับท่าน
สกายวอลอะ
รอกูก่อนมึงอย่าเพิ่งไปไหน
เออ
สกายวอลตาม
อย่าเพิ่ง
จะไป
มา
ไปไหน
ปะล่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นสกายวอลเล่นได้เปล่าเนี่ย
มันจะเปิดให้เล่นหรือเปล่าตอนนี้
ทำไมกูแอดไม่ได้อะ
เข้าดิ
ช้ามากเลย
ท่านก็เข้าไปดิท่าน
เข้าได้เปล่า
เข้ามาได้ครับท่าน ตรงนี้มันก็เป็นหน้า Accelerate หน้าผมนะ
เออปล่อยมันเล่น เล่นเจ้าเซิร์ฟอะไรดี
อืมทำไมกูแอดไม่ได้อ่ะ
ก็ต้องสองอยู่แล้วครับ
ครับ
โอ้กูแอดไม่ได้อ่ะ
ข้าวข้าว
เอ้ยสองเป็นของ วี พี แล้วอะ
อ้าวชิบหาย
โอ๊ก ชื่อนี้ป่ะหรือเอาใหม่
G แปดหก dot L B S G dot net อันนี้ก็ถูกแล้ว
นี่กูต้องรอห้องว่างใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
กูต้องรอไอ้
เอ้
แล้ววี
นี่ใช่ไหม
ไอ พี เติมเท่าไหร่เนี่ยบ้าน
ย
เฮ้ยรอกูก่อนรอกูด้วย
รู้ว่า
รอกูด้วยเฮ้ย
สมัครก่อนดิท่าน
เดี๋ยวมีพีท
ท่านสมัครก่อนครับ
มาผมไปทัวร์ทั่วแมปก่อนมันมีอะไร
ไอ
ไหนอ่ะ
้
เฮ้ยต้องเห็นกูไหม
เข้าไม่ได้
มึงไม่เห็นกูเหรอ
เฮ้ยโนนี่โนโซโนโซโนโซซอกอะไรสักอย่างนั่นน่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ด้วง
กูกู กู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 
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
แมว
หันหลังมาสิเอ็กซ์ตร้าเลสอะกูคนเดียวเนี่ย
ถอยหลังไปเออถอยหลังก่อนดวงดวงเดินถอยหลังเดินถอยหลัง
ดึง ดึง ดึงดึง
เฮ้ยนี่ดับพระเอกแล้วเจื้อ
เฮ้ยพี่หนุก ต่อนี่เฮ้ยผมนี่โดดข้าม
มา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 
เฮ้ยเซิร์ฟจะเปิดแล้วเซิร์ฟจะเปิดแล้ว
จึก
เอาข้าวดิข้าวดิไว้แล้ววิ่ง
มันไม่ของมันมีของ ดี เอ็ม มาแล้ว
เฮ้ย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 อยู่ไหนเลย
แล้วก่อนแล้วก่อน ดี เอ็ม มาเดี๋ยวของจอยเองเข้ามา
เซิร์ฟอะไร
กูวอตวีเอล
มาที่เกมอ่ะ
จี
เฮ้ยเฮ้ย เก็ตฝรั่ง เค ยู วาย กูจัดละ <laughs> เจอแน่โนโซโนโซ
เอ้
เอ้ยแล้วมึงยังมุงกันหาพี่มึงเหรอ
ย นี่นี่นี่ตั้งนี้เว้ย ตั้งนี้เว้ย
เปิดเปิดฝรั่งเล่นนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแชทไม่ติดแน่
เอาไอ้สัตว์
คำนี้โดนบล็อกไอ้สัตว์
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทำไมวะเขียน
S G C S G C เอา
ว่า อะไร
เสีย
อีดอกมาโก้เหี้ยเอ้าเฮ้ยเข้าไม่ได้
เฮ้ยเข้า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 ไอ้ห่ามึงจะเข้าก็รีบเข้ากันไปสิ
กูกูกูเข้าด้วย
กู
เฮ้ยกูเข้าไม่ได้อ่ะเนี่ยโอ้มันคือแบบเนี้ยได้ดูนาเมนต์อลิสตาร์
เอ้ย มึงก็ออกเข้าไปก่อนมึงก็ออกเข้าไปแล้วเราอินครับ
กูติดพวกมึงเนี่ยอีดอก
ล็อกอินยังไงอ่ะ
มึงสมัครเรียบร้อยยัง
สมัครเหี้ยอะไรกี่เนี่ย
โอเคกูเข้ามาแล้ว
สมัครอะไร
อ่าเอ้ยกูเข้าเรียบร้อย
สมัครให้กูก่อน สมัครให้กูก่อน
เฮ้ยคุณต้นเอช จี ที เอส
เดี๋ยว
หันมาทางขวาเอ้ยหันมาทางซ้ายครับ
นี่นะสวัสดีครับ
ดึง ดึง
สมัครให้กูก่อนเร็ว
อย่าตีกันนะอย่าตีกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมัครให้กูก่อน
ผมไม่ตีหรอกผมฆ่าทิ้งเลย
เข้าดิเข้าดิ
เข้าตรงไหนอะ
กูไม่ลงไปนะกูบอกให้กูไม่ลงไปนะ
โอ้จะลงเลยครับ
เข้าแล้วนะ
เดี๋ยวหาของ
หมดมันครบยังมันครบยัง
นะครับผม
ห้องแถวนี้จะมีไหม
จอน กูไปแล้วกู
ซึ่ง
เราว่าเราลงดีกว่า
กูบอกเลยกูไม่ลงครับ
กูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
กูลงดีกว่านะครับ
กูมีสูตรครับ
กูไปแล้วกูไปด้วยเอ้าโอ้ทำไมไม่ได้อ่ะ
คุณ
เอ้ามึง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 
ออกเกมเข้ามาแล้วใช้รหัสใหม่ไอ้สัตว์
มึงสมัครยัง
สมัครอะไรกัน
ใช้รหัสล็อกอินใหม่ไอ้คุ้ย
อืมกูให้มึงทับไอเนี้ยรี อะไรวะรีสะอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ S T S T
คน ไทย
R รีสเตอร์
กด
ลิสเตอร์
สี่ ครับ
โอ๊กเร็วดีทำไงอ่ะทำให้หน่อยเดี๋ยว
ไทยครับ
เฮ้ยแม่งเหมือนมึงเล่นกันอยู่สองคนเลย
โอเคโอเคโอเค คุณเห็นชื่อผมไหมไทยครับอะไทยครับจุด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 อะ
เห็นครับ ครับผม
โอเค
เอ่อประมาณกี่นาทีเกมเริ่ม
โอ๊กโอ๊กทำให้หน่อยโอ๊กทำให้หน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพิมพ์ตามเนี้ยพิมพ์ตามตัวสีม่วง
โอเคอีกหนึ่งนาทีสามสิบเกมเริ่มครับแต่ห้อง
โอเคครับ
ห้องยังไม่เต็มเร็ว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 
กูชื่อโพสอะ no so
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
S O K
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 เซียนสมัครให้
E
มาแล้ว
เดี๋ยวเซียนสมัครให้
คุยหาเรื่องเหรอ ทีม
จะตั้งชื่อว่า No So Smoke เลยนะ
เออ
เฮ้ยโอ๊กมันมันมันจะทีมมันแล้วว่ะ
โซโซโซเอา
กติกามัน
แล้วโออ่ะ
โทษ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 
เร็วเร็วครับ
แล้วโอกูหายไปไหนอ่ะ
ตรง กลาง
M O K E slash ถูกไปเรียบร้อยมา
ไม่ไป
ใส่ใส่ใส่อีเมล channel ไปใส่อีเมล channel ไป
ใส่ตัวอะไรวะ
อีเมล channel มึงอะ
ไม่รู้กูลืมหมดแล้ว
ไทย ไทยรวมกลางกูไม่รวม ได้ไหมโอ๊ก
เอ้ย
เออกูจะวิ่งถอยหลังไอ้สัตว์
เลย
ตามกูมาแล้วกัน
อ้าวแฮปปี้อ่ะ
มองมองทาง
อ้าวทำไมกูไม่ได้วะ แล้วกูลืมอีเมลใช่ไหมกูต้องสมัครใหม่หมดเลยใช่ไหม
ถูกครับ
มึงช้าเร็วๆเลย
เวรเวรละ
มีคนเข้ามาครบครบแล้วมั้งนะคนอะ
เฮ้ ย เฮ้ย
เค โอ what
วันนี้มัน มัน
go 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 go
go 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 เฮ้ยอีกสามสิบวิครับผมนะ
อีกสามสิบวิ วิ่งไปแถบแถบป่าเลยแถบมึงอะ
ไอสัตว์ใครจะตามกูมาใครตามมามึงตาย
อ้าวถ้ากูตามล่ะ
มึงไม่ตาย
มันไม่มี skin ด้วย
อ่าอี
ไม่แน่กูก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ
เฮ้ยทำไมมันไม่มีใครสนใจกูเลยวะ
skin ในนี้ใครดูเป็นผู้เป็นคนสุด
กู
เซิร์ฟเวอร์เกม
เฮ้ยเยี่ยมินิไอวีพีเหรอ
ไม่ใช่บางคนอ่ะมันจะได้ของฟรีเว้ยเราก็ได้เราเคย
อ้าว
เอ้า
มันมันก็ได้ดาบเพชรฟรีได้ของฟรีมันก็ใช้ได้อะ
ออก ออก
เออ
ขอยืมอีเมลมั่งดิยืม
โอ้
เอ้ยอีเมลลืมไปหมดแล้วมีแต่อีเมลตัวเอง
อีเมลมั่ง
อ้า
เอายืมก่อนกูยืมก่อนด่วนเลย
วอ้าวแข็งแล้ววะมาแต่ปลามาแต่ปลา
กูไปแล้วเพื่อน
กอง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 
มึงไม่ทันเขาหรอกไอ้ไฟ
มีกองไหม มีกองไหม
มันมันมีหลายคนเลยที่โปรอ่ะชิบหาย
โอ๊ก
กูยังเคยโดนฆ่าเลยแบบตัวโปร
อยู่ไหนวะ
อ๋อข้างล่างมีเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ
อยู่ไหนวะ
สนอย่าเพิ่งไปสนใจ ตอนนี้ครับ
นี่นี่อะไรโดดอยู่เนี่ย
ซึ่ง
โหแม่งมีที่ให้ดูด้วย
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไอ้เหี้ยได้ชุดวิ่งมา
ผมมีสูตรผมมีสูตรการหลบซ่อนของผมครับ
แง่
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเห็นกูบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ยูแคนซี
เชื่ออะไรเนี่ย
ซีมี สัตว์มึงต้องการสื่ออะไรเนี่ย
มีคนตามมา
เฮ้ยเจอบ้านโอ้สุดยอด ไปแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วไม่สนไอ้เหี้ยอันนี้ใครไม่รู้
โอ้ยืมมีแม่งเลยด่วนเลย
โอ้เกิดการฆ่ากันเกิดขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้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 ใครใครใครฆ่าได้คนละคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยอาวุธยังไม่มีเลยมึงใช้จมูกมึงใช้มือเปล่าไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูเจอกล่องแล้วกูเจอกล่องแล้ว
เจอเหี้ยอะไรเลย
โอ้โหมีทั้งดาบทองโอ้โหสุดยอด
มาเล่นมาอีกตั้งเจ็ดนาที
สเต็กด้วยสเต็กด้วย
โอ้กอง
ไปเลย
กอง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  มีตัวมีมีตัวมีคน
ใส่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  เราใช้ดาบ
โอ้ดาบโอ้โหคุ้มแล้ว
ดาบอะไรวะ ได้ดาบอะไรเพื่อน
คุ้มแล้วดาบทอง
กูก็มี
แล้วก็ชุด แล้วก็ชุดอีกหน่อยนึง
กูก็มี
เฮ้ยมีใครมีมาถ่าย
แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโอ้โหมีบ้านหลังที่สองด้วยโอ้โห บ้านแถวนี่ว่าบ้านแถว
อีเพชรขุดได้ไหมเนี่ย อ๋อรอหน้ารอใจมาก
กูจมน้ำว่ะ
หาของมาเดี๋ยวได้หมดเลยเดี๋ยวซวย
ไม่ได้
กูว่ากูไม่ทันกูกูว่ากูไม่ทันเข้าเดทแมทหรอกกูว่ากูเดทสมอลเล่ก่อนเลย
เฮ้ย skin ใครวะเนี่ย ใครวะ skin ใครวะ
นี่วันนี้เราจะมาเดินตาม
เฮ้ยวะดู skin นี่คุณคุณเปล่าวะดูดิ
สกินมีขวัญ
พี่ขวัญ พี่ขวัญเกณฑ์เกซี่ตัวปลอม
คุณคุณมากเลย
พี่ขวัญไม่มีทางเข้ามาเล่นเซิร์ฟเอจีกากาแล้ว
เฮ้ยแม่มึงดูทรงผมนี่ไอ้เหี้ยแม่งทำเลย
หกนาทีได้ไหมจะเริ่มครับโอ้ยกองอีกแล้ว
ก็มีที่ซ่อนแล้วครับสุดยอดครับ
กอง
โอ้โหกองแล้ว
กอง กองกองกองโอ้คุ้ม
โอ้โหกางเกงเหล็ก
ได้ธนูอุ้ยอุ้ยเฮ้ยผมเฮ้ยผมได้จับเหล็กแล้วนะ
หมวก
มีกองค้าไหมแถวเนี้ย
แล้วแต่คุณครับแล้วแต่คุณเลย ต้องกลับต้องกลับครับต้องกลับต้องเลี้ยวกลับสถานยอดท่าน
นี่
โอเคได้ชุดเต็มตัวแล้วมีกองค้าไหมอ่ะไม่ถ้ามีผมได้ดับเหล็กแล้วอ่ะ
กูเล่นตรงนี้แหละ เนี่ย
ทอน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 
ไม่หาชุดว่ะเอ้ยแต่มีธนู
โอเค แต่ละหลังเนี่ยช่างโรแมนติกขนาดนี้
โอ๊
ครับ
ขอไอ้นั่นหน่อยดิ
อะไรครับ
ขอเอ้ย เออบัตตี้ ขอขออีเมลหน่อย
ไม่มีครับอีเมลผมลืมไปหมดแล้วมีจำได้แต่อีเมลเดียวครับอีเมลจาก channel ผมนะครับ
ยืมก่อนด่วน
ซึ่งผมใช้ไปแล้ว
โอ้โหมึงออกเลย
หาอะไรล่ะพี่
แม่งฆ่ากันเป็นบ้าเล่นเลยแล้วกูจะแยกกับไอโอ๊คทำเหี้ยอะไร
ก็ทัน โอ้
เจออะไรครับ
สุดยอดไปเลย
ผมอยากได้กล่องครับโอ้โหอีสัตว์ซ่อนเนียนมาก
โอ้ยกูคงไม่ต้อง
โอ้เพชร มีอีกสักก้อนดาบหินเจ๋ง
ตอนเนี้ยกูต้องการอีเมลคน อีเมลอีเมล
ซึ่งตอนนี้กูหาที่ซ่อนเจอแล้วล่ะ
ตอนนี้ผมว่าผมอยากได้กล่อง
กางเกงเหล็ก
ต้องการ
ครับมากเลย
รองเท้าโอเคได้ครบชุดแล้วครับ
อีเมล ต้องการอีเมลอ่ะ
โอเคครับผมได้ครบชุดแล้วเรียบร้อย
อีเมลอีเมลอีเมล
กล่องครับอยู่ไหนนะ
โอเคครับผม
กล่องครับ
ไม่มีใครสนใจกูเลยกูเรียกร้องความสนใจอยู่เนี่ย
ครับ อ้อยเหี้ยดาบหิน
กูเรียกร้องความ
ซึ่งครั้งนี้เราอาจจะเข้าเดทแมทก็ได้นะครับ
กูหาย เอ้ยดาบหินหาย หายแล้ว
อะไรวะกูอยากเจอ
อาวุธผมก็จะเฉาะ
โอ้ดาบหินไม่ใช้เลย
ผมก็จะ
ไม่มีอาวุธให้กู
สแลกอะไรวะ
เยอะเนี่ย
กูก็ slash
ใส่
อีเมล slash
อีเมลกูหายกูลืม
สมัครใหม่เลยครับท่าน
สมัครยังไงแล้วกูก็ต้องคิด
อ๋อใส่
channel ใหม่เลยใช่ไหม
ไม่ต้องครับก็ใช้ channel เดิมครับแต่แค่เปลี่ยนเมลใหม่
ตอนนี้รู้สึก
ครับ
เปลี่ยนให้หน่อยดิได้
รู้สึกไม่อยากบวกกับใครมาก
โอ้อีกอีกโฟเองโอ้ยอีกสี่นาทีเองครับผม
โอ้ยกองค้าอยู่ไหน
แต่ว่าแถวบ้านแถวมีกล่องคราฟนะ
เอาอีดอกมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงมาเลยมึงมาเลยมึงอยู่ไหน
ไปไง
เออ
เออเฮ้อสุดยอดไปเลยดูสิเออทั้งเนื้อทั้งดาบโอ้โห
เจออะไรแล้วครับ กูไม่มี
มาครบเซตเลยโอ้โห
อะไรดีเลย ผมมีเพชรอยู่เม็ดนึงในตัว
โอ้ต้องการอีเมลอีเมลอีเมลใครก็ได้บริจาคอีเมลให้ผมหน่อยด่วนครับ
เก็บเก็บ
ไม่มีครับสมัครทีครับ แม่งฆ่ากันไม่ว่าเล่นแล้วเดี๋ยวกูก็แหลกอีก
โอเคครับโอเคครับ ผมจะไม่ฆ่าคุณครับ
เฮ้ยมันเครียดมันเครียดกูทุบบล็อกเล่นแม่งเอ้ยเอ้ยมันเครียด
เพราะผม
ลืมอีเมลลืมอีเมล
ต้องกลับไปตรงกลางใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เอาสมัครอีเมลใหม่ให้หน่อยดิ
โอ้ยมึงเดินเลย
เดี๋ยวมาให้
โอ๊ย
อีเมลใหม่อีเมลใหม่อีเมลใหม่
ตก โอ๊ยตก โอ๊ยตก โอ๊ยตก
สี่แปดสี่แปดห้าเจ็ดกูจำได้แล้ว
โอ้ถ้าเราไปเจอคนอยู่ตรงกลาง
อายุสี่แปดห้าเจ็ดมีโอ้มัน
เฮ้ยทรีทีอีกสามนาทีครับ
สามนาที
ซึ่งผมจะขึ้นมาหลบตรงนี้ครับ
โอ๊ตโอ๊ตได้ลองพิมพ์ทับ ดี เอ็ม ดิ
ทำไม ไม่
เผื่อที่มันจะเริ่มเร็วๆลองกดดิ
ไม่นายก็ลองดิ อย่าอย่าเอาเรามาเป็นหนูทดลอง
โอ้มึงมีที่แอบอ่ะมึงมีที่แอบอ่ะ
อ้าวฮันเตอร์เกมทีวีวูแมทออฟ
กูมี
นั่นแหละบ้านแถวยันนั้นอันนั้นนั่นแหละอันนั้นนั่นแหละ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
อ้าวอลิน่า เอส จี ครับ เอส จี เอส จี สองจัดไปไอ้เสีย
ท่าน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 
เอสจี สองอยู่ไหนวะ
วิ่งวิ่งวิ่งมาหมดท่านเจอผมท่าน
เอสจีสอง
ตอนนี้ได้กล่องครับ
อันนี้หนึ่งอันนี้สองกูขอกูขอกู
เอ้ยนั่นใคร
กูกูป่ะ
ขอ
โอเคได้
กูขอโอ้ยเครียด
เห็นกูป่ะเห็นกูป่ะ
เห็นครับเป็น โอ๊ย อ๋อ
โอ้โหเพื่อน โอ้ย
กูนึกว่ามึงได้เสื้อ
อ้าวโอ้เข้าก็เซิร์ฟได้เลยโอ้มาแล้วเฮ้ย
ตัวมีอะไร
ท่านตามข้ามา
บ้านไหนมีกล่องครับนั่นแหละ
มามามามัน บ้านบ้านแรกอะนะมีบ้านแรกอะ ที่วิ่งเข้ามา เดี๋ยวเขาตามเขาจับมาเอ้ยอีกสองนาทีเร็วเร็ว
สองนาทีกูอยากได้กล่องครับ
เร็วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูหลบแบบเทพเลย
กู วิ่งไม่ออก
นี่มัน เฮ้ยตรงนี้มีที่ชาร์จไว้เออ
เอาแล้วเริ่มแล้วโอ้
ฉันไม่มีไม่มีเลยเว้ย
เอาเอาเว้ยเฮ้ยไฮ วี ไอ พี อะไรวะ
เฮ้ยโอ๊คเจอคนจัดไหม กล่องไม่มีด้วย
เอาไปละ
เอาเลยเอาเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าวทีมข่าวครับ
มันโง่มันโง่
อยู่ไหนวะ
บี
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีอยู่นี่อยู่นี่ต้นไอ้ต้นกระสิบ ไหนวะ หาอีดอก โอ้ยกูแหลกหรืออะไร โอ๊ก
ไอ้สัตว์กูก็แหลกใช่ป่ะ
สกรรมสกรรม
ใครกดหนึ่งบอกไว้ก่อนเลยใครกดหนึ่ง
สกรรม ปล่อยไปพอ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 
โอ้โหต้นต้นเก้าศูนย์ต้นเก้าศูนย์
พี่จะมีเสียง
พอปล่อยปล่อยปล่อยพอ
ชื่ออะไรมึงเนี่ย
พอยาพอพอพอโอ๊กพอ ปล่อยไปยังไงมันก็ไม่รอดเดนมาอยู่แล้ว
พีพีเก้าเก้าทีม
ตอนนี้อยากได้อาหาร
ไอ้เหี้ยเดดแมนมันไปหลอยของไงสัตว์มึงไม่คิดเลย
เฮ้ยโอ๊คมึงดูดิ โอ๊คมึงดูดิไอ้เหี้ยเปิดมาแม่งได้ขวานเลยสัสดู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 
มันเป็นบางคนเว้ยกูก็เคยได้เว้ย
ไอ้เหี้ยอะไร
ซึ่งแม่งแหลกชิบหายเลย
มาแรก ครับ
โอ้ยเมื่อไหร่จะเริ่มวะ
อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาที
เย้ยกองครับอยู่ไหน
ซึ่งผมจะไล่เหี้ยนี่ไปครับ
โอ๊ค
ครับอยู่ไหน
โอ๊คดูเมื่อไหร่มันจะเริ่มวะ
อ๋อ
กองครับ
อ้าวหนึ่งที ไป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 เบิ้ลเครื่องครับเบิ้ลเครื่อง
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแม่งเลี้ยวอ่ะแม่ง
นั่น
แม่งแม่งมีการเลี้ยวแม่งมีการเลี้ยวว่ะแม่งมีการเลี้ยวว่ะ
ครับอยู่ไหน
ฟ็อกทีมเว้ย
หายไปไหนแล้ววะ ไล่
ครับจ้าอยู่ไหนจ้า
ต้นศูนย์เก้าต้นศูนย์เก้าต้นศูนย์เก้า
กล่องครับ
ซึ่งกูแหลกเว้ย
กล่องครับอยู่ไหน
เยโดฆ่าได้หนึ่งคนเว้ย
มันมีอะไรมั้ง
แค่เหี้ย
สเต็กเพื่อน
แห่พอ
แบบอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมาหาแล้วข้าง
เฮ้ยกูเจอคนไทยแล้วเจอเพื่อนกูแล้วเ
หาย
ใครวะ
ติ้ลเจอวันพันแมนเว้ย
โอ้โอ้โอ้มาบ้าน
ฮะ
กูค้าง
เติ้ล
ไม่มึงใช้มอดเล่นเหรอ
ไม่มอนครับ
เอากูหลุดเลย
แคสเซิร์ฟครับสามสิบวิแล้ว
แล้วมึงมาไงเนี่ย
วุ้น
ฮะวิ่ง
วุ้นวุ้นวุ้น
อ้าวกูออก
วุ้น
เซิร์ฟเอจีเหรอเฮ้ยแบบนี้ไอวินก็เล่นโอ้
แล้ว
วุ้น
อะไรวะ
What
ซึ่งผมก็จะเข้าเฮ้ย
วุ้นวุ้นวุ้น
แคสอยู่เหรอ
four three
ไอ้เหี้ยแล้วหลุดตอน
two one เยโดเดดแมทกูเข้าแล้ว
โอ้
กูไปแล้วกูไปแล้วโอ้โหโอ้โหเออเอออย่า
จะแคสเหรอ
ชุดเหล็ก
ยุ่งกับ
อ้าว
นั่น
กูอย่ายุ่งกับกู
ไปแล้วช่วยกูด้วยเอาแล้วไอแอมไทย
อย่ายุ่งกับกู อย่าอย่าอย่า
เหี้ยกูของกูของเหี้ยกูรูดแล้วกูรูดแล้วกูไม่ทันแล้วกูรูดก่อนขอโทษนะครับบ๊ายบายครับ
กูไทย อย่าอย่าอย่ากูยอมกูยอมกูวิ่งกูวิ่งกูยอม
เหี้ยกูไปแล้วเปิด
โอ้ยอาหารละสามเฮ้ยเอ้ยชิบหายแล้วไง
เปิดแล้ว
กูไม่ยอมกูไม่ยอมตาย
ไปแล้ว สู่โลกกว้าง
ไอ้เหี้ยแมปไม่โหลดว่ะเพื่อน
สู่โลกกว้างละ มึงอย่าเจอในสุด
แมปไม่โหลดว่ะค้างแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเจอใครไม่เจอโอ้มึงแท็กทีมเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยลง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 
โอ้แม่ง
โอ้ยตายตายตายเอาโอ้โหจบเลยครับผม
แม่งรู้
ซึ่ง
ผมค้างอ่ะ
part นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผม
เซิร์ฟ
แคสเหรอ
ก็
บ้า
เราก็
กูค้าง
ทำภารกิจที่ผมได้คิดไว้เรียบร้อย
เราชาวนา
เฮ้ยต้นเหรอเฮ้ยต้นวะ
แล้ว ก็คือ
กูค้าง
ที่เราได้เข้าไปอ่า ที่เราได้อ่าเข้าไปข้างในนะครับผมถ้างั้นผมก็ต้องขอตัวลาไป
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเล ย
ไม
ก่อนครับบ๊ายบาย
่
ลาก่อน
ครับ